โอ้ย ปอก โอ้ย ปอก ปอก อย่า อย่าปอก ปอก เอาหมูปิ้ง เอาไปเอาลูกนะ เอาห่อนเอา ให้อยู่ร่มเย็น
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sriprai in Thai and France นะคะสำหรับ EP นี้เราจะไปทำส้มตำกินนะคะทุกคน โดยเราจะไม่ซื้อ หรือซื้อของมาทำนะคะ เราจะเก็บจากที่พ่อปลูกไว้นะคะทุกคน นี่เป็นสวนนะคะ เราจะไปเตรียมเก็บผักที่จะใช้ในการทำส้มตำกันเลยค่ะ
ปิ้งปิ้งปิ้งกาแฟกาแฟ
ได้แล้วถั่วฝักยาวนะคะ ปลอดสารค่ะ หวานอร่อยมาก ดูค่ะ ปลอดสารมากนะคะ ปลอดสารพิษ บ้งเจาะหนอนเจาะ เอาปลอดสารนะคะ ดูหมากินหญ้า <laughs> ป๊อกป๊อกป๊อกไอ้ป๊อก ต่อไปก็น่าจะไปเก็บผัก ผักพ่อ เยอะมาก พริกด้วย พริก เราดูพริกนะคะ พริกช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะเก็บ ตอนนี้แดดร้อนมากนะคะ ประมาณเวลาตอนนี้ก็จะเที่ยง แดดร้อนมากๆ มีผักสลัดด้วยค่ะทุกคนตรงนี้ เราจะเก็บผักสลัดไปกินกับส้มตำด้วยนะคะทุกคน
หมูปิ้งหมูปิ้ง โอ้ยปอก โอ้ยปอกปอก อย่าอย่าปอกปอก
<laughs> ผักสลัดเราก็ได้นะคะทุกคนนี่แหละสลัดสักสองต้นนะคะ กินไม่เยอะ ต่อไปก็พริกอยู่ไหนเนาะพริกตา มีอยู่แต่ว่าพริกชี้ฟ้านะคะ นี่พริกชี้ฟ้า เราเอาต้นนี้นี่ใส่ส้มตำต้องพริกนี้นะคะพริกก็เรียกว่าอะไรไหมนี่พริกใส่ส้มตำ ตำกินกับแม่นะคะ เราจะใส่ไม่เผ็ดนะ เพราะว่าแม่กินเผ็ดไม่ได้ พริกอันนี้จะหอมนะคะ ใส่ส้มตำ นี่นะคะ เหลืออะไร เหลือมะละกอ มะเขือ ก็ผักสลัด ผักบุ้งด้วยดีกว่า แต่ยังลูกเล็กแต่น่าจะเก็บได้แล้ว ร้อนมากตอนนี้ Il fait très très chaud maintenant, c'est midi. ประมาณนี้นะคะ กินไม่เยอะ มะเขือ เป็นมะเขือนะ ใส่ส้มตำ ก็เหลือมะเขือเทศนะคะทุกคน เราจะเก็บมะเขือเทศนะ มะเขือเทศ Tomate. ลูกสุกๆเนี่ย ไม่สุกมากนะคะทุกคน เปรี้ยวๆ จะได้มีรสชาติเปรี้ยวๆ ที่นี้ก็เหลือ โอ้ย นี่แดงมากเลย สุกมากเลย ลูกนี้แดงชัดจ้าเลย โอ้ น่าจะพอแล้ว โอ้ย หล่น ไป นี่นะคะ เราจะเหลือมะละกอ มะละกอนะคะทุกคนเราจะเก็บมะละกอก่อนนะคะ อันนี้บ่อเลี้ยงปลานะคะ บ่อเลี้ยงปลาพ่อ ได้แล้วไปได้ของครบแล้วทุกคน ได้ของครบแล้วนะคะทุกคน ทำส้มตำกัน มาลูก ปักปักกินส้มตำแล้วลูกดิ๊ก ลูกดิ๊ก นี่นะคะเราจะทำส้มตำ ไปไปไป ไปลูกไปไป มากาแฟมา ไปไปกลับบ้านลูกไปมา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 เด้อ มาเด้อมาเด้อ เหนื่อยมากทุกคนอากาศร้อนมาก วันนี้เป็นวันที่3ที่เรามาถึงเมืองไทย ยังปรับตัวไม่ได้นะทุกคนเหนื่อยมาก นอนไม่หลับกลางคืนจะตื่นช่วงตี 3อากาศไม่เหมือนกันนะคะที่ฝรั่งเศสห่างกัน6 ชั่วโมง ร้อนมาก โอ้ย ตำส้มตำ แม่กินเผ็ดไม่ได้นะคะทุกคน เราตำไม่เผ็ดนะ มะเขือเทศ ทำไมเหนื่อยร้อนอย่างเงี้ย บักกอกด้วยจ้า บักกอก มะเขือด้วย ไป กินเลย ลูกอ่ะ บอก เอาหมูปิ้ง เอาไปเอาลูกอ่ะ ฮะ ก็ห่อนเอา ถ้าอยู่ร่มเย็นนี่เนาะ
น้ำมันเย็นอยู่
เอาลูกอ่ะ เอา เอาปอกอ่ะ เอา เอาปอก เอาปอกอ่ะ นี่คือสัวเห็น เอาปอกอ่ะ ดุกดิก กาแฟแฟมันยานอิน กาแฟยานอีดุกดิกแม่มัน
ผักมันสดดีๆอยู่ ไม่รสชาติเลย มันสดไม่น้อย มันก็โหดเสียไปเนี่ย
ไม่ห่อนแดดยิ่งแดด
พัดลมนอนเฮียนเจ้า
ค่ะ เฮ้ย มันก็โทรมาหาใหม่แล้ว
พักไปเลยเห็นบ่ พักอยู่
ไปนั่ง
แค่เกี่ยวมา
บรรยากาศกินข้าวทุ่งนานะคะ เลี้ยงวัวกับแม่ มาเลี้ยงวัวกับแม่ ไม่ใช่เลี้ยงวัว นี่มาเลี้ยงวัว กาแฟ แฟ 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 กินข้าวต่อก่อน
มันกินข้าวกำลังแซ่บ งัวมันอยู่ที่บ้านแซ่บเลยล่ะ
ใช่ละงัว อยู่พุ่นน่ะ เห็นเดียว เห็นอยู่ คนนั้นอยู่ เขียว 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 เด้อ มาเด้อ ตวน ตวน สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Sriprai in Thai and France ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ